เพราะว่าเวลาระบบเครื่องเสียงเนี่ยเวลาโดนแสงแรงมันจะช็อตแล้วก็เป็นอันตรายกับผู้ที่อยู่หน้าเวทีแล้วก็เครื่องเสียงต่างๆที่ก็ระบบมันจะรวนนะคะก็อย่างที่บอกนะต้องการรับบริจาคนะคะไวนิลนะคะความยาวสามสิบเมตรหน้ากว้าง สิบ นะคะแล้วก็ กล่องกระดาษหรืออาจจะเป็นแผ่นพาเลทก็ได้นะคะเอาไว้สำหรับประตู เพื่อที่ว่าผู้มาชุมนุมแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนจะได้อยู่กันสบายขึ้นนะคะเพราะเราไม่ทราบว่าเราจะต้องอยู่สู้กับรัฐบาลหน้ามืดหน้ามึน ใจจืดใจดำ ไปนานอีกแค่ไหน ไม่รู้จะสรรหาเป็นไฟฟ้าเพราะฉะนั้นคำหยาบคำคายจะต้องให้ออกไปจากวงพวกเราไฟฟ้าประชาชนนะคะยังไงก็ขอความกรุณานะคะจากผู้มีจิตศรัทธานะคะช่วยบริจาคไวนิลมาให้เราด้วย แล้วก็ร้านกี่หงุมนะคะน่าจะอ่านถูกและจากปากคลองตลาดก็บริจาคหมากพลูมาให้กับผู้สูงวัยที่นะคะรถโตโยต้าวีออสทะเบียนชอช้างวแหวนสองสามหนึ่งเจ็ดกทมนะคะกรุณาไปเลื่อนรถของท่านออกจากเต็นท์หน่วยพยาบาลนปชที่หน้าโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะคะเพราะว่าเกะกะการทำงานของหน่วยพยาบาลนะคะอ้าวรถโตโยต้า นี่ท่านอนุสาวรีย์พามาด้วยเหรอคะ สวัสดีค่ะขอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องกำปั้น จากน้องปูนนะคะ อ้าวแล้วทำไมต้องเปลี่ยนชื่อเขียนด้วย แล้วก็ชนะผูกไม้ไผ่สามสิบชุด แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือใช้งานนะคะก็ถ้าใครนำมาบริจาค
โรงเรียนนปช โรงเรียนประชาธิปไตยเป้าหมายสำคัญยิ่งใหญ่จะสู้อย่างไรก้าวไปให้ถูกทางถกเถียงกัน
หรือชุมนุมกันเดือนกว่าที่ผ่านมานั้นน่ะ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราเพิ่งเริ่มต้นมามีความรู้ความคิดความเข้าใจทางการเมือง เพลงโรงเรียนนปชนี้ เราเปิดโรงเรียนกันมามากมายหลายโรงเรียนหลายแห่งทั่วประเทศไทย ภาคใต้ก็เปิดมาแล้ว สองจังหวัดด้วยกันคือที่จังหวัดพัทลุงและจังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดโรงเรียนนปชมาแล้ว โรงเรียนนปชรุ่นรุ่นหนึ่งก็มีเป็นพัน รุ่นละพันเปิดมาแล้วหลายสิบโรงเรียน โรงเรียนนปชเป็นโรงเรียนประชาธิปไตย เป็นโรงเรียนที่สอนให้นักเรียน ที่เป็นผู้ปฏิบัติงานคนเสื้อแดงอยู่แล้ว นะครับ มา เรียนรู้มาทำความเข้าใจถึงการต่อสู้ ที่จะให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริง เพราะฉะนั้นโรงเรียนนปช จึงเป็นโรงเรียนที่ ถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เกิดการชุมนุมในวันนี้คู่ขนานไปกับการจัดงาน ปราศัยหาปราศัยของคนเสื้อแดงที่มีขึ้นในขอบเขตทั่วประเทศ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สำหรับนปชไม่ใช่เรื่องใหม่ แนวทางนโยบายที่จะต่อสู้ให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่แท้จริงก็ชัดเจน กำหนดให้เกิดการต่อสู้อย่างเป็นรูปการ สามารถยืดเยื้อยาวนานมาได้โดยยึดหลักสันติวิธีตลอดช่วงของการต่อสู้ หากถามว่าตั้งแต่วันที่สิบสองที่เราเข้ามากรุงเทพเราได้รับชัยชนะหรือเปล่า ในทัศนะผมถือว่าได้รับชัยชนะมาตลอดเป็นลำดับขั้นเรื่อยมาครับพี่น้องไม่ได้พ่ายแพ้หรือไม่ได้ถอยเลยแม้แต่ก้าวเดียวของการต่อสู้ ทันทีที่วันแรกเข้ามากรุงเทพ มีการชุมนุมกันจากพี่น้องต่างจังหวัดมาสมทบเข้าในเบื้องต้นอาจจะมีคนต่างจังหวัด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนกรุงเทพอาจจะน้อยหน่อยหรือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังชุมนุมผ่านไปเพียงช่วง ไม่กี่วันที่สะพานผ่านฟ้า คนกรุงเทพมหานครก็เข้าใจเจตนารมณ์ของคนเสื้อแดงว่ามีเป้าหมายในการต่อสู้เรียกร้อง ตามขั้นตอนของระบอบประชาธิปไตยก็คือเรื่องเดียวคือคืนอำนาจให้ประชาชนด้วยการยุบสภาประเด็นนี้ก็โดนใจพี่น้องกรุงเทพมหานครทำให้สักคนเดียว คนส่วนมากทั้งหมดบอกว่าต้องยุบสภาเหมือนกันหมดแม้รัฐบาลเองก็บอกว่าต้องยุบสภาเพียงแต่ขอเวลาแค่เก้าเดือนได้ไหม เพราะฉะนั้นในทัศนะผมนี่ถือว่าเป็นชัยชนะไม่ได้ถือเป็นความพ่ายแพ้เพราะจากที่รัฐบาลจะต้องอยู่ถึงหนึ่งปีเก้าเดือนกลายเป็นเหลืออยู่แค่เก้าเดือนเท่านั้นแล้วพร้อมจะยุบสภานี่ก็ต้องถือว่ามีการต่อสู้ของประชาชนคนเสื้อแดงจึงมีการยินยอมของรัฐบาลว่าจะยุบสภาภายในเก้าเดือนเรียกว่าชัยชนะหรือเปล่าครับพี่น้องแบบนี้ หลังจากการนองเลือดเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาหลังจากที่สะพานผ่านฟ้ามีการนองเลือดขึ้นการต่อสู้ยกระดับขึ้น เห็นไหมครับยกระดับขึ้นกลายเป็นความไม่ชอบธรรมแท้จริงแล้วอยู่กับฝ่ายรัฐบาล แต่รัฐบาลก็พยายามที่จะกลบเกลื่อนหาเรื่อง ว่าให้เป็นเรื่องของ กลุ่มคนเสื้อดำบ้างเป็นเรื่องของมือที่สามบ้างกระทั่งท้ายที่สุดก็บิดเบือนเป็นเรื่องของผู้ก่อการร้ายบ้าง ต่างๆเหล่านี้นี่คือเกมการต่อสู้ซึ่งกันและกัน และพี่น้องก็จะเห็นได้ว่า ในบั้นปลายท้ายๆของการต่อสู้ ก็คือเมื่อเราย้ายมาที่ราชประสงค์แล้ว การชุมนุมของคนเสื้อแดงก็มากมายมหาศาลด้วยผู้คนหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆเพิ่มเติมขึ้นทุกวัน แม้ว่าจะมีการปราบปรามเข่นฆ่าแต่คนเสื้อแดงก็หาได้ท้อถอยยอมจำนนไม่ ออกมาเป็นตัวช่วยเห็นชัดเจนครับพี่น้องสังคมเห็นชัดเจน ว่ารัฐบาลจำเป็นต้องไปเอาตัวช่วยมาเพื่อทำให้เกิดภาพประชาชนกับประชาชนจะมาปะทะกันจะมาต่อสู้กันเองแท้จริงแล้วเป็นกำลังจัดตั้งของคนในพรรคประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่งบวกกับพันธมิตร สื่อเรื่องที่คุกคามทั้งหมดเพราะฉะนั้นสังคมไทยเป็นสังคมเผด็จการในรูปแบบริดรอนสิทธิเสรีภาพแต่โลกไม่เป็นประชาธิปไตยสังคมโลกจึงมองมาเห็นคนเสื้อแดงเป็นพลังบริสุทธิ์ที่เรียกร้องประชาธิปไตยไม่ใช่พลังผู้ก่อการร้ายดังที่รัฐบาลกล่าวหา ฉะนั้นถึงวันนี้สีอะไรคนเสื้อแดงก็มีสำนึกรับผิดชอบต่อชีวิตของผู้คนมากกว่ารัฐบาลจึงได้ลดข้อเรียกร้องจากทันทีมาเป็นสามสิบวัน ก็เพื่อที่จะให้รัฐบาลได้ตระหนักว่าในฐานะที่เขาเป็นราชบัณฑิตที่จะแก้ปัญหาได้มันยังไม่มีสำนึกเยี่ยงนี้เลยครับพี่น้องกลับกลายเป็นภาระที่คนเสื้อแดงมีความสำนึกสูงส่งกว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมาภาพมาอย่างนี้ ท่านก็จะเข้าใจไม่ไขว้เขว แล้วก็ไม่เข้าใจว่า เรามาลดข้อเรียกร้องของเรา เรามาเขาเรียกอะไรมาปรับกระบวนใหม่เป็นลักษณะที่จะถอยที่จะยอม อันนี้พี่น้องสามารถดูได้จากหน้าสื่อสารมวลชนวันนี้เลยนะครับซึ่งผมจะนำมาให้ดู ก็จะเห็นทิศทางการพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับ ซึ่งก็จะยืนยันได้ชัดว่าหนังสือพิมพ์ฉบับไหน ที่เป็นหนังสือพิมพ์ เป็นกลางวางตัวแสดงทัศนะอย่างชอบธรรมอย่างมีจรรยาบรรณ และหนังสือพิมพ์ฉบับไหนที่ทำตัวเข้าข้างรัฐบาล